รักอาหารไทย
ชอบสันลอเคียวหวานเหมือนคันซีม
หะเจี๊ยไก่เสียมล้อไก่ต้มยำกุ้ง
น้ำพริก กะปิไตรทูคันซีม
หะเจี๊ยห่อหมก
รักนักร้องไทย
เบิร์ดธงชัย
ไทยธนวุฒิ
รักเธอคนเดียว รักไม่มีวันลืม แค่นี้
รักขนมไทย
เสียขนมใส่ไส้
ชอบขนมตะโกซีม
รักฝอยทองไทย
ชอบประเพณีซีม
รักสงกรานต์ไทย
เสียมล้ออีออกพรรษาหอถ้อย
รักดาราไทย
ชมพู่อารยา
หมิวลลิตา
ชอบเที่ยวประเทศซีม
รักทะเลไทย
ลายน้ำโต๊ะซีม
หะคือนิวโอเลียนวัดไตรมิตร
รักมวยไทย
หะไปเสียมล้อไก่หุบเจ้า
รักการทำบุญแบบไทย
ชอบมนุษย์ซีมเสย
รักความสามัคคีไทย
ชอบน้ำจัดคันซีม
รักพ่อไทย
สลันแม่ซีม
รักประเทศไทย
เสียมลอกก
สลันประเทศซีม